ไม่ไหวก็หลีกทางคนมีตังเขาจะเดินไหวน้อง อ่ะร้องต่อเถอะร้องต่อ
ผลงานเพลงเมื่อกี้มันยังไม่ใช่ครับแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าผมเปิดหมวกผมก็จะมีตังค์เยอะอยู่ถ้าผมเก็บไปเรื่อยๆ
ตอนนี้กูกลัวเงินขันหมากเข้าพี่นุกคนเดียวเลยตอนนี้ แล้วพี่ป่ายก็ไม่ได้อะไรเลยเอางี้
เอาไงดี
เราชิงไปขอเขาไหม
เออ ดี
เผื่อมีคน
ผมไม่อยากให้ใครมาขอผมครับผมต้องไปขอคนคนนั้นครับ
พบ
คุณวางแผนกันในรถตู้ผมรู้ดี
แล้วเขาคนนั้นเขาเอาหรือเปล่าเอางี้สมมุติภาพได้ไหมสมมุติภาพบนรถตู้ผมถ่ายคลิปมีคนได้ดูคลิปหรือยัง
ครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะก็ถามกันอยู่อันนี้ก็ทำอะไรไม่เป็นเลย นุก เอาทำอะไรสิ คือแค่เปิดน้ำใส่แก้วเฉยๆทำไม่ได้ได้ไงพี่
มันจะหก รถมันเคลื่อนที่ตลอดไง
อ๋อจะหกพี่นุกเลยว่าเอ้ยไปถ้าทำแบบนี้ เธอไม่ได้ผัวหรอก ผมก็เลยแบบว่าเห็นเขาหยอกกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแบบนี้มานานแล้วผมก็เลยว่าเอาให้มันสาสมใจเธอเลยไหม แล้วพี่ตอบว่าไง
ฮะ
ผมพูดก่อน
เฮ้ย
พูดว่าไง
ก็ดีเหมือนกันเอาไหมก็เลยว่าอย่างงี้ถามเขาเอาไหม
เอาไหมพี่ปายตอบว่า
เฮ้ย ไหวไหมค่าดอง
<laughs>
ได้ไหม
อย่านอกบทเถอะ
เออ
ให้น้องร้องเพลงต่อสิ วันนี้เป็นวันครบรอบ1 วันของพี่คบกัน
พี่
ไม่ใช่หนึ่งวันสิ
เท่าไหร่เหรอเท่าไหร่เหรอบี
หนึ่งชั่วโมง พูดไม่ได้ว่ะ
พี่ครับพี่แปลกใจไหมว่า เดี๋ยว มิดก่อนพี่แปลกใจไหมว่าทำไมผมถึงมันยังไม่ร้อง
แปลกใจ
ตอนนี้ผม